ค่ะ เราก็มาดูนะคะในส่วนของมาตรฐานความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเรื่องของการตรวจสอบนะคะ auditing ต่อจากส่วนที่ 1 ครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเราเน้นที่การตรวจสอบ transaction ต่างๆที่เข้ามาในระบบ เราต้องเข้าใจก่อนคำว่า transaction คืออะไร transaction ก็คือลักษณะของงาน สมมุติว่านักศึกษาลงทะเบียนรายวิชา วิชาที่ 1 คีย์ลงไปปุ๊บ นั่นคือ transaction ที่ 1 พอรายวิชาที่ 2 คีย์ลงไปปุ๊บ นั่นคือ transaction ที่ 2 เหมือนเวลาครูคีย์ข้อมูลนักศึกษารหัสนักศึกษาคนที่ 1 แล้วคีย์คะแนน midterm กลางภาคปลายภาค นั่นคือ record ที่ 1 ของ transaction นะคะ ถ้าคีย์คนที่ 2 รหัสนักศึกษาชื่อนี้ ได้คะแนนกลางภาค midterm เท่านี้ อันนี้ก็คือ transaction ลักษณะของ record ที่ 2 ของ transaction นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของ เขาเรียกว่า transaction ในการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานที่เราคีย์ข้อมูลลงไปในแต่ละระบบ ในองค์กรก็จะต้องเอาข้อมูลที่เราคีย์ในระบบ หรือเราเรียกว่า transaction ที่เราคีย์เข้าไปเนี่ยเอามาตรวจสอบได้นะคะ โดยสามารถที่จะบันทึกใน log file เพื่อตรวจสอบ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมของเจ้าของ transaction นั้น คือเนื่องจากว่ากฎหมายเนาะออกมาในปี 2550 เนี่ยว่าในการที่เข้าใช้การทำงานที่ผ่านอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์เนี่ยจะต้องมีการเก็บ log file นะคะ อันนี้ขอพูดนิดนึงให้เข้าใจ log file ก่อน log file ก็คือเราจะต้องเก็บเหมือน IP address เวลาเข้าเวลาออกของคนที่เข้ามาในเครื่องนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลว่าคุณเข้าไปเว็บไซต์ไหนเข้าไปทำอะไรนะคะ แล้วก็ปกติเขาบังคับให้อย่างร้านค้าอินเทอร์เน็ต หรือคนที่เข้าเว็บไซต์เนี่ยจะต้องเก็บข้อมูลตัวเนี้ย 90 วันนะคะว่า user คนนี้เข้ามาในเครื่องนี้นะ เข้าเวลานี้ออกเวลานี้นะคะ เพื่อ ใช้ในการตรวจสอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นการบันทึก log file เนี่ยเราก็สามารถบันทึกรู้ได้ว่าคนเข้ามาเวลานี้ถูกไหม สมมุติว่า เราเข้ามาเช็ค log file ว่าเอ๊ะ มีคนเข้ามาคีย์ข้อมูล transaction ช่วงตีหนึ่งตีสองซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะพนักงานกลับหมดแล้ว อันนี้เราก็จะต้องดึงข้อมูลช่วงเวลาที่ผิดปกติเนี่ยมาตรวจสอบ นี่คือลักษณะของการตรวจสอบ audit transaction นะคะ ดูจาก log file ได้นะคะ ดูตัวอย่างนะคะ จากตารางนี้จะเห็นว่า user มีการเข้ามาใช้นะคะ ว่าเข้ามาใช้วันเวลาไหนนะคะ แล้วก็ session stop time นะคะ สิ้นสุดนะคะ เวลาที่ออกนะคะ เวลาดูเนี่ยเราก็ดูว่า เอ๊ะ เข้ามาช่วงเนี่ย ตอนตีหนึ่งเนี่ย ตีสองเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่น่ามีคนเข้ามาทำงาน ซึ่งพอช่วงเวลานี้ปุ๊บ เราก็ต้องไปเช็คข้อมูล transaction ช่วงเวลานี้ว่าเกิดอะไรขึ้นในข้อมูลองค์กรเราหรือเปล่า มีความผิดปกติอะไรไหม ข้อมูลมีการหายไปไหม หรือมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรหรือเปล่านะคะ เราก็ดูจากข้อมูล log ไฟล์ตัวนี้ว่าเอ๊ะข้อมูลที่ transaction ที่มีการเข้ามาช่วงเวลานี้มีการเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะหัวข้อต่อมาคือการกำหนดสิทธิการใช้งาน เน้นที่การกำหนดสิทธิการใช้งานในเรื่องของไฟล์ข้อมูลและก็อุปกรณ์ต่างๆในเครือข่ายโดยพิจารณา2ปัจจัยคือการกำหนดสิทธิการใช้งานให้กับใครนะคะแล้วก็ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงทรัพยากรในเครือข่ายเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้อย่างไรเช่นเข้าไปอ่านได้อย่างเดียวเข้าไปแก้ไขได้เข้าไปเพิ่มข้อมูลได้หรือสั่งพิมพ์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย สิทธิ์จำเป็นมากเลยอย่างที่นักศึกษาเข้าเนี่ยสิทธิ์ที่นักศึกษาเข้าไปในระบบ reg.eau.ac.th เนี่ยนักศึกษาดูตารางเรียนนักศึกษา ลงทะเบียนรายวิชานะคะอันนี้คือสิทธิ์ของนักศึกษานะคะแล้วก็อาจารย์ สามารถที่จะเข้าไป ป้อนข้อมูลเพิ่มข้อมูลคะแนนนะคะแล้วก็ออกเกรดให้นักศึกษานะคะนี่คือสิทธิ์ของอาจารย์เพราะฉะนั้นผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยสามารถที่จะค้นหาได้อย่างเดียวหรือสามารถเข้าไปแก้ไขได้อย่างประวัตินักศึกษาเนี่ยนักศึกษาก็แก้ประวัตินักศึกษาได้บางทีเบอร์โทรเปลี่ยนนักศึกษาก็แก้ไขเบอร์โทรได้อันนี้ก็คือสิทธิ์นะคะสิทธิ์แล้วก็การเข้าไป แก้ไขหรือเข้าไปอ่านได้อย่างเดียวนะคะในสิทธิ์นั้นๆ หัวข้อต่อมาเรื่องการป้องกันไวรัสนะคะเน้นที่การป้องกันไวรัสที่แฝงมาผ่านระบบเครือข่ายหรือผ่านสื่อบันทึกข้อมูลนะคะปกติที่เราใช้ซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสและต้องอัปเดตโปรแกรมอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไวรัสมันมาได้ตลอดนะคะสมมุติว่ามีเมลแปลกๆแล้วแค่ไปคลิกเมลเนี่ยติดไวรัสแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราเห็นเมลแปลกๆเราต้องไม่คลิกเข้าไปนะคะเพื่อป้องกัน ไวรัสระดับหนึ่งหรือว่าโปรแกรมอัปเดตไวรัสใช้มา5ปีแล้วยังอยู่อย่างนั้นอยู่เลยบางครั้งเราก็ต้องอัปเดตปีต่อปีหรือติดตามข่าวนิดนึงว่าไวรัสตัวนี้ออกมาแล้วนะมีโปรแกรมตัวไหนที่ฆ่าได้นะคะเราก็ต้องมาติดตั้งโปรแกรมตัวนั้นนะคะก็ต้องติดตามข่าวเกี่ยวกับการป้องกันไวรัสด้วยนะคะ หัวข้อต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะคะซึ่งเดี๋ยวขอเป็นส่วนที่2นะคะเราจะได้มีการวัดผลส่วนที่1ส่วนที่2นะคะก็เดี๋ยวขอจบแล้วเดี๋ยวไปส่วนที่2ในหัวข้อนี้ต่อไปนะคะ